สวัสดีค่ะ วันนี้มาเริ่มดูดวง มาทายดวงประจำวันกันใหม่นะคะ วันนี้เริ่มดูของคนเกิดวันอาทิตย์กันค่ะ ของคนเกิดประจำวันอาทิตย์นะคะ ของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ การเงินเก้าเหรียญนะคะ มองเห็นไหมเนี่ย มืดไหมคะ เดี๋ยวขอตั้ง ตั้ง จะเห็นไหม ต้องตั้งอย่างนี้ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์พื้นฐานวันนี้เป็นฟาร์มฟาร์มมุ่งมั่นมานะอดทนตั้งใจเหมือนคุณเป็นคนทะเยอทะยาน คุณทำความสำเร็จเนี่ยการเงินเป็นคุณได้เก้าเหรียญนี่เต็มที่มุ่งมั่น ความที่ว่าคุณจะเหมือนจะมีโชคเข้ามาหาตัวคุณนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์มุ่งมั่นทำความดีแต่คุณนะเป็นคนที่เก็บอารมณ์เงียบวันเนี้ย ถึงจะมุ่งมั่นแต่วันนี้เป็นวันที่ไม่อยากพูดอยากจากับใคร ราชินีพระจันทร์ตกท้ายทำอะไรก็เหมือนว่าจะเป็นความลับไปหมดนะคะของคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ย การเงินมีความสำเร็จให้การเสี่ยงโชคมีให้แต่ไม่ได้มากคุณสิ่งที่ทางเดินที่คุณเลือกเนี่ย วันนี้สิ่งมันเหมือนว่ามีใจทะเยอทะยานคุณคุณมุ่งมั่นคุณทะเยอทะยานคุณอยากจะต่อสู้เหมือนว่ามี พื้นฐานวันนี้ทำอะไรก็มีความที่คล่องตัวขึ้นมานะคะสำหรับวันนี้ คล่องตัวเหมือนว่าคุณทะเยอทะยานอยากทำอยากสร้างอยากจะทำอะไรด้วยเงินเนี่ยจิตใจคุณมุ่งมั่นคุณรอบคอบขึ้นเยอะคุณเหมือนว่า คุณรอบคอบคุณเงียบคุณ จะเก็บตัวเหมือนว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้ในใจฉันจะต้องทำให้ได้ฉันจะต้องทำให้สำเร็จไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายในวันนี้แต่พื้นฐานดวงของคุณเนี่ยดวงธาตุเหล็กนะ ก็คือดีนะคะเหมือนว่า คุณดีแบบว่า เข้มแข็ง แล้วการมีพื้นฐานเก้าเหรียญเนี่ยเหมือนคุณทำอะไรก็ เหมือนได้ความสำเร็จคิดเรื่องเงินคิดอยากจะทำอะไรเนี่ยได้ความสำเร็จแต่คุณน่ะใจคุณก็ยังเป็นผู้หญิงที่ลึกลับเป็นผู้ชายที่แบบ จะเจ้าเล่ห์อยู่ในใจ ของคุณนะคุณเป็นคนเหมือนเจ้าเล่ห์จะจิตติดต่อเรื่องการเงินการอะไรคุณจะต้อง เจ้าเล่ห์คือไม่ได้เปิดไปหมดในใจคุณยังมีสิ่งลึกลับอยู่ในตัวของคุณนะคะของคนเกิดวันอาทิตย์ วันนี้วันดีทำอะไรก็แค่คุณเป็นวันนี้ คุณไม่ได้นั่งเฉยๆคุณทะเยอทะยานคุณจะต้องใฝ่ฟ้าคุณจะต้องทำให้ได้ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นอะไรเพราะมันมันตกกับการว่าเป็นเงินไม่ได้แปลว่าจะเป็นเหรียญเงิน หมายถึงคุณมุ่งมั่นคุณจะต้องทำงานชิ้นนี้ให้ได้คุณทะเยอทะยานคุณจะต้องก้าวไปสู่ชิ้นนี้ให้ได้คุณใจมุ่งมั่นคุณมีความสำเร็จคุณจะไม่คุยโวคุณจะเหมือนเป็นคนสุขุมเป็นคนเงียบแล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะคนเกิดวันอาทิตย์วันนี้ค่ะ ขอแป๊บเดียวต่อมาของคนเกิดวันจันทร์นะคะ ไพ่ของคนเกิดวันจันทร์นะคะ ของคนเกิดวันจันทร์ค่ะ หนึ่งหนึ่งคทาหนึ่งความสำเร็จนะสิ่งที่มุ่งหวังสิ่งที่ต้องการจะทำคือให้ความสำเร็จคุณสร้างสรรค์จะทำงานอะไรก็เหมือนมีผลตอบแทนมี เหมือนจะสร้างจะผลิตอะไรคุณวันนี้คุณมุ่งมั่นมุ่งหวังมีความสำเร็จให้คุณของคนเกิดวันจันทร์นะคุณเหมือนมีความสำเร็จให้มันฝ่าฟันไปได้ความสำเร็จจะมุ่งมั่นสร้างงานหรือทำงานเรื่องการเงินเพราะการเงินของคุณเหมือนสร้างอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะมีความสำเร็จให้หนึ่งคาถาเนี่ยคุณได้มุ่งหวังอะไรคุณคิดทำอะไรนะมีความสำเร็จให้ใจคุณเด็ดเดี่ยวนะการเงินเนี่ยมีแสงสว่างของการเงินมาให้คุณนะคุณเป็นผู้ชายก็ผู้ชายที่มีเสน่ห์นะ เป็นผู้หญิงก็ผู้หญิงที่มีเสน่ห์ใครเห็นใครก็เหมือนว่า เสริมเป็นวันที่เสริมชะตาของคุณให้คุณมีความสำเร็จให้ไม่ต้องอื่นนะเหมือนจะถ้าเปรียบเทียบคุณวันนี้นะ วันนี้เหมือนปลูกถั่วปลูกงานี่ปลูกว่าเหมือนว่าปลูกต้นไม้อะไรก็ออกดอกออกผลให้เป็นเงินด้วยฝีมือของคุณเองนะมีแสงสว่างในตัววันนี้เท่ากับเปรียบเทียบว่าคุณจะลงทุนทำอะไรเนื้ออะไรก็ดีแต่จะมีการแย่งชิงนะลงท้ายด้วยแบบเนี้ย ห้าห้าดาบมันมันมันเหมือนว่าเราก็ต้องระวังศัตรูนะ ระวังศัตรูระวังคนจะเบียดเบียนระวังของหายนะถึงจะมีดีด้วยการกระทำของตัวเองแต่ว่าต่อหน้ามีเสน่ห์อะไรแล้วแต่แต่คุณก็ยังมีคนศัตรูที่แบบว่าบางครั้งก็จะฉกชิงหรือไม่งั้นคุณจะทำความเสียหายด้วยตัวของคุณเองเนี่ย ด้วยตัวของคุณเองเนี่ยคือมีไพ่ตัวนี้ขึ้นมาเหมือนกัน ไม่ทะเลาะบอกแว้งก็นั่นเหมือนเลขครัวเรือนน่ะต้องมีความอดกลั้นอดทนอาจจะคู่ครองอยู่ด้วยกันทะเลาะกันลูกหลานพี่น้องเหมือนไม่ขัดขัดใจกันแต่มันไม่ได้อันตรายมันก็เคลียร์ไปได้แต่มันเป็นดาบมันเป็นความรู้สึกนะ มากๆหรือให้ระวังว่าจะเจ็บจะป่วยนิดหน่อยของหายอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพื้นฐานความถ้าสิ่งที่คุณจะทำ เจรจาถ้าเผื่อเจรจาทำสัญญาหรืออะไรเนี่ย ก็มันมีการถกเถียงอะไรอย่างนี้ก็ไม่ควรไม่ควรจะไปเจรจาไม่ควรทำหนังสือสัญญาอะไรแล้วแต่ แต่ทุกอย่างคือว่าคุณมุ่งสิ่งที่คุณมุมานะมุ่งมั่นทะเยอทะยานคุณจะได้ด้วยตัวคุณเองแต่คุณน่ะมันเหมือนว่า จะมีคนอื่นทำร้ายเบียดเบียนเหมือนว่าทำลายทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีให้แต่มันอย่าลืมว่าไพ่นี้ไพ่แค่วันแต่จะบอกว่าคุณมุ่งมั่นเรียนคุณสำเร็จคุณตั้งใจจะทำอะไรสิ่งที่คุณตั้งใจคุณทำได้สำเร็จคุณตั้งใจจะเก็บเงินจะสร้างเงินจะสร้างฐานะคุณก็ทำได้เป็นกอบเป็นกำเหมือนตั้งใจเนี่ยวันนี้ฉันขายเท่านี้ ฉันตั้งเป้าไว้เท่าไหร่คุณจะมีความสำเร็จให้แต่คุณมีศัตรูอยู่คือว่า เนี่ยห้าดาบเนี่ยหมายถึงอาจจะคุณมีเงินเนี่ยโอ้โหทำด้วยความเหนื่อยคุณอาจจะโดนเบียดเบียนหยิบยืมแต่มันเป็นแบบ มันจะมีปัญหานะเหมือนเงินร้อนให้คนอื่นอย่างเงี้ยนะคะนะคะสำหรับถ้าจะถามว่าคุณนะวันนี้ก็วันดีของคุณนะของคนเกิดวันจันทร์คนมีเสน่ห์ทำอะไรคนก็ชอบคนก็รักใคร่ตามนี้ตอนนี้ก็คิดกันเอาเองว่าแต่ละอาชีพที่คุณคนเกิดวันนี้แต่ผลดีมันเป็นของคุณผลดีแค่คุณมีความสุขกับสุขใจนี้ก็สบายใจแล้วนะคะ ต่อมาของคนเกิด วันอังคารนะคะ ความมุ่งมั่นความทะเยอทะยาน คุณมีความสำเร็จให้ คิดจะทำมีความสำเร็จให้นะ แต่มันจะความสุขความทุกข์มันอยู่ที่ตัวคุณนะ ความสุขความทุกข์อยู่ที่ตัวคุณ ภาระที่คุณแบกเนี่ยมันเลยให้มีความทุกข์ คุณมีความสำเร็จ แต่คุณก็มีความสุขไม่แท้จริง มันมีความทุกข์ความกังวลใจอยู่ในตัวของคุณด้วยนะ คุณเป็นเหมือนว่า คนมี มีดาบอันเนี้ยเหมือนมีศัตรูจะมีเจ้ากรรมนายเวรตามตัวคุณตลอดเวลา คุณต้องหมั่นทำดีหรือว่าสร้างกรรมดีหรือว่า หรือว่าไม่สร้างศัตรูคุณจะต้องเป็นคนที่รอบคอบพูดจาก็ต้องปรับการพูดจาเนื้ออะไรแล้วแต่ คุณมีศัตรูพลังงานที่อยู่ของคุณเนี่ยทำให้คุณมีศัตรูทุน ไม่เคยเหมือนว่าคุณจะโดดเดี่ยวมีความทุกข์อะไรเงี้ย คุณทำอะไรทำสำเร็จหมดคนเกิดวันอังคาร แต่คุณเหมือนคนโดดเดี่ยวเหมือนเพราะว่าระวังศัตรูในในตัวคุณศัตรูเป็นพลังงานที่เกาะตัวคุณอยู่ คุณระวังการให้สงบจิตสงบใจถือศีลหรืออะไรซะมั่ง คุณจะผ่านพ้นไปได้ ถึงใครจะทำอะไรคุณไม่ได้คุณมีอำนาจความสำเร็จอยู่เนี่ย คุณมีอำนาจมีความสำเร็จอยู่ใครทำอะไรคุณไม่ได้ ทำไม่ได้คุณสำเร็จคุณมุ่งมั่นจะคุณอย่าเอาความสุขที่ได้มาเป็นความทุกข์เป็นความโดดเดี่ยว คุณจะทำตัวคุณให้เป็นคนโดดเดี่ยว เคยสุขก็จะกลายเป็นทุกข์ คุณต้องตั้งสติคนเกิดวันอังคารนะ คนที่เคยป่วยอยู่ก็เหมือนมันต้องแบกภาระมันหนักขึ้นนะคะ ต้องตั้งสติต้องดูแลตัวเองนะ คนเกิดวันอังคารน่ะ การเงินมองไม่เห็นนะถึงแต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่มี เพราะมันมีความสำเร็จคุณมุ่งมั่นเรื่องการเงิน การทำงานคุณก็จะมีความสำเร็จเรื่องการเงิน แต่ว่ามันมีพลังงานที่เหมือนว่าคนมีเจ้ากรรมนายเวรติดตามตัวคนเกิดวันอังคาร เหมือนคนมีกรรมตามมา เหมือนคนเหมือนถ้ายิ่งยิ่ง ถ้าเผื่อเหมือนมีกรรมตามมา แต่นี้ไปอยู่สิว่าคุณจะเกิดปีอะไรถ้าคุณเกิดปีไก่ปีลิงปีงูปีอะไรแล้วแต่คุณจะไปโดนสัตว์ที่โดนทำร้ายโดนตีมาหรือเปล่านะ ที่บางคนก็เป็นโดนทำร้ายมาก็การเป็นการเจ็บป่วยอะไรอย่างเงี้ย วันนี้ถึงยังไงก็มีความถึงมันอยู่ที่ตัวคุณ คุณจะเอาความ ความทะเยอทะยานความสำเร็จเป็นตัวคนเดียว หรือว่าคุณจะทำใจให้มีหมู่มิตรนะ คุณจะสร้างมิตรให้เป็นศัตรูหรือว่ายังไง ก็ตามแต่ของคุณนะคะ ของคนเกิดวันอังคารค่ะ วันนี้เป็นจะถามว่า ชะตาดีแต่พลังงานของเจ้ากรรมนายเวรมันตามมากเหลือเกินนะคะ คนเกิดวันอังคารค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันพุธนะคะ มีทั้งดีและไม่ดีดาบให้ความสำเร็จให้สิ่งที่ฝ่าฟันสองคทานี้คุณมุ่งมั่นทะเยอทะยานคุณมีทางเลือกทางทะเยอทะยานของคุณนะหนึ่งเหรียญคนเกิดวันพุธคุณสิ่งที่คุณทำความลำบากลำบนเนื้ออะไรนะมันฝ่าฟันคุณมาได้แล้วนะ ฝ่าฟันให้คุณให้ความสำเร็จแต่คุณได้นะ เหมือนเนี้ยให้ความสำเร็จกับคุณได้คุณสิ่งที่คุณทะเยอทะยานมุ่งมั่นคุณก็ทำคุณก็ทำได้คุณเหมือนว่าเป็นคนแบบทะเยอทะยานไอ้นู่นก็อยากได้ไอ้นี่ก็อยากทำบทใจอยากจะทำเนี่ยวันนี้มีมีไพ่ใบเนี้ยฝ่าฟันอุปสรรคของคุณไปได้คุณทำได้แต่พื้นฐานมันแบบจะได้อะไรไม่ได้แบบง่ายๆนะคะตัวคุณน่ะได้อะไรแบบไม่ได้ง่ายๆแต่สรุปลงท้ายของคุณก็มีสิ่งดีๆมาช่วยคุณน่ะนะ ให้คุณให้คุณได้ความสำเร็จเนี่ยหนึ่งเหรียญหนึ่งเหรียญนี่เป็นเงินที่ว่าสามารถต่อเติมต่ออะไรได้เหมือนมีโชคมีอะไรอย่างเงี้ยให้ความสำเร็จเพราะหนึ่งฝ่าฟันนะคนที่แบบว่ามีความรักมีอะไรมันก็มีความสำเร็จให้ถ้าได้ตัวนี้แต่บังเอิญมันมีเป็นหนึ่งดาบทุกสิ่งทุกอย่างคือว่า มันไม่ราบเรียบมันเป็นอุปสรรคทั้งหมดนะครอบครัว พูดกันได้คุยกันได้แต่เจ้าชะตาของคนเกิดวันเนี้ย บางทีก็จะหาเรื่องให้ขัดใจกันในคู่ครองหรืออะไรเงี้ยจะมีการทำงานก็เพราะปากของคุณก็จะมีการขัดแย้งฟ้าความขี้เหนียวของคุณเรื่องเงิน <coughs> ก็จะมีความขัดแย้งให้คุณนะคะคนเกิดวันพุธวันนี้นะแต่ ถึงยังไงชีวิตคุณในส่วนตัวนะคนเกิดวันพุธ คุณพื้นฐานของคุณชีวิตในส่วนตัวคุณฝ่าฟันไปได้คุณมีความสำเร็จคุณมีความมุ่งมั่นคุณเป็นคนทะเยอทะยานคุณได้นี่ก็เอางี้เหมือนคุณเป็นคนงกแต่ว่าคุณก็เป็นคนหวงคนขี้เหนียวเหมือนว่าไม่อยากให้อะไรนะของของฉันถ้าไม่ขอฉันก็ไม่ให้คนที่แบบว่าจะไม่ได้ขาดน้ำใจคนที่มีรักกันเนี่ยมันก็จะมีความสำเร็จเหมือนการเรียนเรียนเนี่ยมุ่งมั่นเรียนมาคุณก็เรียนจนสำเร็จได้คุณก็ฝ่าฟันไปได้แล้วทุกสิ่งทุกอย่างของคุณจะถามว่าดีไหมก็ดีเลยทุกสิ่งทุกอย่างแต่มันดีด้วยตัวของคุณด้วยตัวด้วยความสำเร็จดีด้วยตัวของคุณเองคุณไม่เรียกร้องเอาจากคนอื่นแบบว่าคุณมุ่งมั่นทะเยอทะยานใฝ่ดีนะคะของคนเกิดวันพุธวันนี้เป็นวันคิดดีใฝ่ดี จะติดต่อเจรจาเรื่องการเงินสำเร็จนะคะ จะจะเหมือนว่าไปสร้างหนี้สร้างสินคือว่าซื้อรถผ่อนบ้านทำสัญญาอะไรก็ผ่านไปด้วยดีนะคะถ้าทำวันนี้คือถ้าทำอะไรคือว่าเหมือนมันเลิกดีเลิกงามยามดีคุณทำได้ <coughs> คุณทำได้เพราะว่าวันนี้มันมีเหรียญเท่ากูพอคุณผ่อนต่อไปได้ที่สั่งที่ห้ามเนี่ยหมายถึงวันนี้คุณพร้อมจะทำได้แต่ถ้าคุณไปทำวันที่ไม่ดีวันต่อไปคุณเหมือนจะมีอุปสรรคถึงห้ามไม่ให้ ไม่ให้ทำสัญญาแต่วันนี้คุณทำได้นะคะไม่ว่าเจรจาหุ้นหรือสัญญาหรือว่าจะร่วมหุ้นลงทุนขยายกิจการคุณทำได้ทั้งนั้นนะคะวันนี้ค่ะของคนเกิดวันพุธค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันพฤหัสนะคะ ของคนเกิดวันพฤหัสค่ะ ความเงียบสงบราชินีพระจันทร์ เป็น เหมือนสิ่งที่ดีๆมาหาสู้สู้ทุกอย่างสู้ ในความสงบของคนเกิดวันพฤหัสคุณความสงบคุณเงียบคุณเหมือนว่าเก็บตัวเงียบเหมือนมีความลับคุณถ้าคุณเจ็บป่วยอยู่นะคะคุณก็มันเหมือนจะมีการเจ็บป่วยหรือว่าถ้ามีปัญหาเรื่องเงินเนื้ออะไรคุณก็จะฝ่า ถ้าจะถามเนี่ยปัญหาขัดแย้งแต่คุณก็ฝ่าฟันไปได้ คุณมีความสำเร็จถึงจะมีการว่า นอยกันเหมือนว่ามีปากมีเสียงกันในครอบครัวหรือในที่ทำงานเนื้ออะไรแล้วแต่คุณต้องมีแต่คุณเป็นคนเงียบสงบคุณเก็บความเก็บความ ไม่ชอบ เก็บความไม่ถูกใจเอาไว้ในใจคุณมุ่งมั่นทุกคนก็จะต้องแพ้ในอำนาจของคุณเพราะคุณมีหนึ่งคาถาสิ่งที่คุณจะทำสิ่งที่คุณจะมุ่งหวังสิ่งอะไรเนี่ยมันเพิ่มความสำเร็จให้คุณอยู่ในกำมือมีคาถาอยู่ในกำมือเนี่ยเหมือนเรามีสิ่งดีๆปราบอยู่ได้นะคะ ในครัวเรือนในคู่ครอง ต่างคนต่างสงบจิตสงบใจคุณถึงจะเป็นคนสงบเยือกเย็นแต่บทคุณจะทำ จะเกิดการรุนแรงขึ้นด้วยตัวของคุณเองไม่พูดแต่คุณจะทำร้ายเรื่องมันจะเป็นเรื่องใหญ่ คุณต้องเหมือนว่าใจคุณเยือกเย็นก็จริงแต่เหมือนว่า ดุในตัวนะคะ เป็นคนที่ดุในตัว การเงินยังมองไม่เห็น แต่ว่า พื้นฐานคุณเป็นคนราชินีพระจันทร์พื้นฐานมั่นคง เป็นกุลสตรีหรือเด็ดเดี่ยวมั่นคง ก็เท่ากับพื้นฐานคุณก็มีเงินอยู่แล้ว แต่คุณไม่ค่อยใช้จ่าย คุณถ้าคุณทำกิจการอะไรหรือมุ่งมั่นการเรียนการทำงานอะไรแล้วแต่ ดวงชะตาของคุณมีความสำเร็จอยู่ มีสิ่งดีๆอยู่ในกำมือนี้ก็เหมือนมีโชคมีลาภไปหนึ่งตัวแล้วนะคะ คนเกิดวันพฤหัส เยือกเย็น คนเกิดวันพฤหัสคนที่โวยวายคือทำอะไรทำร้ายตัวเองหมด แต่ถ้าคนเกิดวันพฤหัสคุณเป็นคนสุขุมเยือกเย็นคุณชนะได้ทุกสิ่งนะ คุณบางทีก็อาจจะเจ็บป่วยอะไรนิดหน่อยหรือไม่งั้นก็ต้องระวังอุบัติเหตุจะก้าวพลาดจะเกินเดินทางไปทางไหนก็ให้ระวังอุบัติเหตุมั่งนะ หรือว่าระวังมีทะเลาะปากเสียงกับเพื่อนร่วมงานกับคู่ครองหรืออะไรแล้วแต่นะคะ แต่ทุกอย่างถ้าสิ่งที่ทำความสำเร็จเรื่องการเงินการหากินหรือหรือหน้าที่การงานคุณผ่านไปได้ด้วยดี อยู่ในกำมือความสำเร็จอยู่ในกำมือคุณคุณเหมือนว่า เออเราจะรู้ว่าข้านี่เก่งอะไรอย่างเงี้ยเหมือนนึกอยู่ในใจว่าเอ้ยเรานี่ก็ปราบใครได้เราก็ทำได้สิ่งที่เราทำอะไรเนี่ยเรามุ่งมั่นเราก็สำเร็จ คือคุณจะมีความภูมิใจของคุณในตัวของคุณเองลึกๆนะคะของคนเกิดวันพฤหัสค่ะ <sighs> ต่อมาของคนเกิดวันศุกร์นะคะ คนเกิดวันศุกร์ความสำเร็จที่แบบว่าล้านลาได้เลยความมุ่งมั่นความทะเยอทะยานความใฝ่ดีมีความสำเร็จให้ นะทะเยอทะยานเหมือนว่าคุณมีหนึ่งหนึ่งหนึ่งคทาหนึ่งความสำเร็จที่คุณหวังคุณจะทำอะไรเหมือนการเดินทางหรืออะไรคุณก็ราบเลื่อนราบรื่นคุณมีความสำเร็จให้อยู่ในตัวอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้นเนี่ยการเงินจะดีขึ้นเพราะเนี่ยคุณเหมือนจะไปไหว้พระไปไหว้ผู้ทรงศีลหรือทำอะไรเนี่ยมีแสงอาทิตย์จะสว่างจะรับให้คุณคือแปดเหรียญแปดเหรียญคุณจะมุ่งมั่นการคนเกิดวันศุกร์แปดเหรียญนะคุณจะมุ่งมั่นเรื่องการทำงานคุณทะเยอทะยานเนี่ยความทะเยอถ้าคุณทะเยอทะยานคุณสามารถ ทำความสำเร็จเรื่องการงานได้ชีวิตคุณจะฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ทุกสิ่งทุกอย่าง นะคุณคุณเกิดวันศุกร์คุณชีวิตคุณจะฝ่าฟันอุปติอุปสรรคไปได้ทุกสิ่งทุกอย่างคุณอยู่คุณมาดีแล้วคุณอยู่ในวง วง เหมือนว่าหนึ่งดาบแต่หนึ่งดาบนี้คุณเป็นหนึ่งดาบที่พิเศษฝ่าฟันไปได้ตัวคุณเหมือนตัวคุณก็ เนี่ยเหมือนฉลองชัยอะไรอย่างเงี้ยมันมีความสำเร็จให้นะการงานการงานก็นี่ไงมีความสำเร็จให้การการเงินก็ต้องทำด้วยตัวเองถึงจะมีเงินมันฝ่าฟันไปได้แต่แสงสว่างที่คุณจะทำอะไรคุณเหมือนมีพระอาทิตย์มาโชยให้มันให้เพิ่มพลังที่เพิ่ม เพิ่มให้คุณอีกคนเกิดวันศุกร์คุณถ้าเป็นคนทะเยอทะยานเนี่ย พื้นฐานชะตาคุณเป็นคนทะยาทะเยอทะยานแต่คุณต้องลุกขึ้นมาทำถ้าคุณไม่ลุกขึ้นไม่ทำมาทำคุณจะไม่ได้คุณทะเยอทะยานคนเกิดวันศุกร์คุณได้แปดเหรียญแปดเหรียญหมายถึงคุณทำเหรียญด้วยตัวของคุณเองหมายถึง คุณไม่ได้ได้มาทางโชคทางลาภไม่ได้อย่างถ้าคุณจะได้มาเงินเนี่ยจะต้องเป็นเงินของคุณเองเงินของที่คุณทำเองมันถึงจะได้คุณจะมีการมีความสำเร็จคุณชีวิตคุณถ้าคุณคิดจะสู้จะฝ่าฟันไม่ว่าจะเรื่องอะไรจะทำอะไรให้ฟันไม่ว่าจะเป็นการเรียนการอะไรเนี่ยวันนี้ได้ไพ่ตัวนี้เรียงมาคือความสำความมุ่งมั่นทะเยอทะยานมีความสำเร็จการเงินถ้ามีความสำเร็จให้แต่ไม่ได้ให้ด้วยโชคด้วยลาภให้ด้วยน้ำมือของตัวเองสร้างขึ้นมาเองการเงินนะคะแล้วอันเนี้ยมันฝ่าฟันอุปสรรคไปได้เลยเหมือนว่าเป็นนางฟ้าเทวดามาฝ่าฟันให้คุณเนี่ยมาช่วยช่วยคุณอยากลงมือทำงานคุณก็ได้ได้เงินจากทำงาน สิ่งที่มุ่งหวังคือมีความสำเร็จให้นะของคนเกิดวันศุกร์เนี่ยมันมีถ้าตัดสินแล้วว่ามันดีมีความสำเร็จแต่ต้องด้วยน้ำมือของตัวเองคุณเป็นคน มี เทวดานางฟ้าหรือว่าพลังงานเจ้ากรรมนายเวรหรืออะไรเนี่ยมันคุมคุณหมดเลยตามคุณมาตามมอบความถึงข่าวมอบความสำเร็จก็มอบความสำเร็จให้คุณนะคะคนเกิดวันศุกร์ค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันเสาร์นะคะ แปดเหรียญ สับแล้วนะคนเกิดวันศุกร์วันเสาร์เนี่ยเนี่ยสับแล้วนะ แปดเหรียญการเงินที่คุณมีคุณไม่ได้จากโชคจากลาภ ได้จากน้ำพักน้ำแรงของคุณนะพื้นฐานของคุณนะคุณมีนางฟ้าเพื่อฝ่าฟันมีมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อฝ่าฟันให้คุณไปได้ความทะเยอทะยานของคุณนะคุณไม่เป็นคนอยู่นิ่งคุณทะเยอทะยานคุณคิดแต่เรื่องว่าจะทำไอ้นู่นจะลงทุนไอ้นี่อะไรอย่างเงี้ยเหมือนมีความทะเยอทะยานให้ของคนเกิดวันเสาร์นะแต่พื้นฐานการเงินจะถามคุณมีเงินอยู่ในมือนะเงินนี้ได้จากการทำงานแล้วที่มาอยู่ใบเงินตัวแรกเท่ากับพื้นฐานคุณเงินสะดวก เงินไม่ติดไม่ขัดคุณทำได้น้ำพักน้ำแรงของคุณชีวิตคุณถ้าเป็นคนถ้าจะมุ่งมั่นต่อไปเนี่ยตัวเนี้ยเหมือนนางฟ้าเทวดาที่คุมตัวคุณอยู่เนี่ยจะมอบให้จะช่วยคุณฝ่าฟันอุปสรรคไม่รู้ว่าคุณจะฝ่าฟันอุปสรรคด้วยเรื่องอะไรเรื่องงานเรื่องเงินหรือเรื่องอะไรตามแต่แต่คุณเนี่ยคนที่แบบว่าบางคนก็ไม่ทะเยอทะยานหันหลังให้งานแต่บางคนก็คิดคิดเนี่ยเราเป็นคนทะเยอทะยาน คิดแต่เรื่องว่าอยากจะไฟฟ้าอยากจะคิดสร้างอยากจะทำไอ้นู่นทำทำไอ้นี่มีจินตนาการในตัวเองนะคะของคนเกิดวันเสาร์จินตนาการอยากได้แต่มีคุณมีจินตนาการฝ่าฟันคุณอยู่ด้วยความฝันคุณอยู่ด้วยสิ่งฝ่าฟันแต่พื้นฐานคุณมีเงินของคุณนะคะวันนี้คุณอยู่ในโลกของความฝันหมายคุณความฝันไม่ใช่คุณนอนหลับฝันแต่ฝันฝัน ฉันจะต้องทำให้ได้ฉันอยากไปนี่ฉันอยากทำนี่ฉันอยากเดินทางฉันอยากมีเงินจะไปทำนี่ฉันมีเงินฉันจะสร้างนี่ฉันสร้างวิมานเหมือนว่าคุณเนี่ย อันเนี้ยเมขลาเนี่ย จะฝ่าฟันให้คุณสร้างวิมานในอากาศแต่คุณก็เป็นคนที่สู้นะคุณเป็นคนที่สู้คนที่เยอทะเยอทะยานวันนี้ถึงถ้าคนจะเป็นคนป่วยคุณก็ฝ่าฟันไปได้การเจ็บป่วยอยู่นิ่งๆนะแต่พื้นฐานชะตาชีวิตของคุณไม่ใช่คนจนเหมือนว่าคุณเนี่ยพื้นฐานชะตาชีวิตคุณจะมาเป็นคนถึงจะอยู่ในระดับไหนแล้วแต่ชะตาชีวิตคุณเหมือนคนวันนี้ เป็นคนที่แบบว่าวันนี้เป็นวันที่คุณเอาทรัพย์สมบัติเก่าหมายถึงทรัพย์สมบัติ เก่านี้ไม่ได้พูดนั่นนะเพราะเหมือนว่า บุญที่คุณทำไว้เนี่ยมันลอยมาให้คุณทำให้คุณมีพลังการเงินหมุนเวียน คนที่มองไม่เห็นเหมือนว่าที่บอกว่าพลังงานเก่าการเงินเก่าก็หมายถึงว่าชะตาชีวิตของชายคนนี้หญิงคนนี้จะต้องมีเงินจะต้องไม่ขัดสนเนี่ย กลับมามันเหมือนคุณก็ฝ่าฟันทำอะไรได้สำเร็จก็กลายว่าพอไม่มีเงินก็จะมีขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ วันนี้ไม่มีอุบัติเหตุไม่มีเรื่องร้ายๆอยู่คนเดียวคิดคนเดียวฝ่าฟันคนเดียวไม่พูดกับใครเก็บไว้ในใจแต่มีแรงอาฆาตนะคะคุณนางฟ้าคนนี้นะคะของคนเกิดวันเสาร์นะคะขอให้โชคดีวันนี้ก็จบเท่านี้นะคะ อย่าลืมดูแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ